ยังไม่จบ นิกกี้ปะทะคารมใบเฟิร์น ตกลงจะเลิกคุยกับคนที่คุยอยู่ไหม เดือดไม่จบจริงๆ ความสัมพันธ์ของคู่นี้ นิกกี้ ณฉัตรกับใบเฟิร์น พัสกร ล่าสุดไปออกรายการศึก 12 ราศี เจอกันในรายการ มีการประกาศเลิกกันต่อหน้ากันไปแล้ว จนเพื่อนๆและพิธีกรต้องช่วยกันไกล่เกลี่ยเคลียร์ใจ ก่อนที่ดีเจเชาเชาจะถามคำถามทำวงแตกว่า พี่ถามคำเดียวคบกันตอนไหน โดยใบเฟิร์นก็ประกาศกลางรายการบ้างว่า วันนี้เลิกกับนิกกี้เปลี่ยนคู่จิ้นแล้ว ล่าสุดก็มีคลิปในรายการ ทั้งคู่ประทะอารมณ์กันอีกครั้ง โดยนิกกี้ประกาศอีกแล้วว่า คุณเลิกแน่ บอกไว้เลย ใบเฟิร์นก็ย้อนนิกกี้ว่า ถ้าฉันเลิกแล้วคุณจะเลิกคุยกับคนที่คุณคุยอยู่ไหม นิกกี้ก็ตอบทันทีเลยว่า ถ้าคุณเลิกผมเลิก ใบเฟิร์นเดือดบอกอีกว่า 35 บอกจะขอ นี่มีแฟนตั้งแต่ 34 นิกกี้รีบบอก คุณมีแล้วมาบอกให้ผมโสด พอผมคุยคุณก็งอน ก่อนใบเฟิร์นจะถามว่าตกลงจะเอากูไหม ซึ่งนิกกี้ก็ตอบชัดๆว่ายังไง เพื่อนห้ามไม่ทันอีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ